ถามว่าเป็นเรื่องของ ดูแลสถานที่เขาก็อาจจะบอก นะอย่างจ่าเตียงตายที่อยู่สกัดเนี่ยเพื่อจ่าเตียง
มาตรวจสอบผมก็มีหลักฐานว่าผมบริสุทธิ์ใจอ่ะเขา
อ่ามีหลักฐานให้ดูเราเราบริสุทธิ์ใจเรามีเจตนาตรงนี้นะครับผมเราก็ถ่ายรูปคนนั้นเอาไว้ ถ่ายรูปตรงนั้นเอาไว้
ครับ
สุดเนี่ย พี่เชื่อว่าเนี่ยทางตำรวจ หรือทางศาลก็ต้องมีดุลพินิจควรจะพิจารณาตรงนี้ว่า สิ่งตรงนี้ นะฮะมันมันมันเป็นสิ่งที่เขาบริสุทธิ์ใจที่ซื้อขาย
ครับ
นะไม่ได้มาแอบซื้อ
ครับ
ในสถานที่ลับ
ครับ
นะฮะ นะซื้อในที่ที่เป็นศูนย์พระอย่างนี้ใช่ไหมครับนะฮะ ใช่ไหมครับ
อืมแต่เดี๋ยวป๋าก็คงจะบอกลูกน้อง
บางทีเขารู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็ซื้อว่าเขาไม่มีเจตนา
ครับ
นะไม่มีเจตนาที่ จะไปซื้อของโจรมันไม่คุ้มกับเราที่เราเสียหายตรงนั้น ใช่ไหมครับ แต่ก็เลยบอกน้องๆว่าควรระมัดระวังอย่างที่เขาของมาขายเนี่ยถ้ามันผิดอะไรก็ตามแต่บางทีเขาบอกป๋าแต่งตัวดีมากเลยเดี๋ยวนี้โจรอยู่ในคราบบุรีมันเยอะ
ครับ
ใช่ไหมมันเยอะมาก อย่างเมื่อเร็วๆเนี่ยพี่ยับเนี่ย ในศูนย์เราก็เจอตำรวจปลอม
อ๋อใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่ที่ว่าพกปืนขึ้นมา
ละ
ไปไป
พกปืนขึ้นมาเดินพกปืนกาแล้วนอกแต่งครึ่งท่อน
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาพระเขาดูพอไม่พอใจเสร็จก็ปืนวางบนตู้บอกว่าอย่างนี้แท้ไหม
ใช่ วันนั้นก็ไปทำ
นะ แล้วพี่คนจับเองอะ
ใช่ที่ป๋าเรียกสารวัตรสืบมารับ
ใช่ไหม อ่าปัญหาเบื้องต้นได้ก็อยากจะฝากกับ พี่น้องชาววงการพระเครื่องนะครับทุกๆคนนะแล้วก็จากหนักเป็นเบาจากเบาก็จะเป็นหายอย่างน้อยสุดในทางพนักงานสอบสวนหรือตำรวจหรือทางศาลก็ตามแต่ ท่านก็คงพิจารณาตรงนี้หนึ่งใครมาซื้อผ้าขายผ้าคุณสูงเนี่ยถ้าไม่จะมาพากลก็ขอเข้าลงลายลักษณ์อักษรเอาไว้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปพระนั้นเอาไว้ถ่ายรูปคนที่มาขายเอาไว้ แล้วเขาก็เซ็นไว้ว่าข้าพเจ้าในกอได้ขายของให้ในในขอที่ร้านนี้ในราคาเท่าไหร่ ในวันที่เท่าไหร่และมีพยานหลักฐานเซ็นเอาไว้ นี่คือความบริสุทธิ์ใจจากเรา ใช่ไหมครับ นะนี่ความบริสุทธิ์ใจจากเรา ใช่ไหม เราให้ความร่วมมือและปัจจุบันนี้ทางสมาคมพระเครื่องของเรานี่นะของใครหาย มีอะไรตามแต่ให้แจ้งมาทางสมาคมมีรูปพรรณสันฐานมาเราช่วยกันตามให้เราจะมีเครือข่ายบอกไปทั้งทุกจังหวัดในประเทศไทยบอกว่าที่เล่นพระบอกว่าพระชุดนี้ก็หายมานะ ถ้าใครเจออย่าซื้อหรือล็อกเอาไว้เลยถ้ามีรูปพรรณสันฐานยิ่งดีขอให้แจ้งมาทางสมาคม เราให้ความร่วมมือใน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 หน่วยงานตรงนี้
ครับ
นะ
แล้วแล้วเคยมีตามตามจับคืนให้เขาไหมครับ
ได้ได้ได้
คือหลังจากที่คนร้ายนี่เอาเอาพระมาขาย
อ่าคนร้ายมาขายนะ
เรารู้แล้วนี่เป็นพระที่ที่ที่ถูกโจรกรรมมา
อ่าไป ธุรกรรมมา
อ๋อป๋าก็เลยวางซ้อนไปอีกทีว่าให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วย
นะ อ่าใช่ อ่าแกล้งซื้อไว้เสร็จก็ซื้อไว้ก็ลวงไว้เรียกตำรวจเข้ามา
ครับ
และอย่างนี้หลายรายที่พี่ยักษ์ทำ
ได้หลายราย
ได้หลายราย นะได้หลายราย นะ ก็พระมันหายไปจริงๆอ่ะเราก็จำพระได้
ครับ
แล้วพระคนนี้ก็คนที่พิทักษ์รู้จักด้วย
อืม
ก็เลยเชิญไปในสมาคมแล้วก็ล่อคุยไว้ก็แจ้งตำรวจกลับมา ผลสุดท้ายก็จับได้กลายกลายเป็นลูกน้องของหมออยู่ที่สิงห์บุรีขโมยไปขโมยพระหมอไป ก็จับได้เสร็จแล้วไปตรวจค้นขยายผลไปค้นในรถไปเจอยาบ้าอีก ใช่ไหม <laughs>
อย่างนี้โจรมามันมันก็ดีอย่างมันมันพอถ้าออกเป็นสื่อมันจะได้ไม่กล้าทำ
อ่า ใช่
พอมันก็จะรู้ว่าการถ้าโจรกรรมมาแล้วมาขาย
อันนี้มันจะช่วยได้เยอะมันจะแบ่งเบาได้เยอะ